สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง U Universe สำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ Subconscious Mind Reprogramming How to Manifest Anything with the Power of Your Subconscious Mind หรือชื่อต้นฉบับนะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็คือ โปรแกรมใหม่ให้กับจิตใต้สำนึก วิธีดลบันดาลสิ่งใดก็ได้ ด้วยพลังแห่งจิตใต้สำนึก เราลองมาฟังเนื้อหากันดูดีกว่านะครับ ว่าวิธีการนั้นคืออะไร ความบังเอิญหรืออุบัติเหตุไม่ใช่สิ่งที่รับผิดชอบต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณ และชะตากรรมของคุณก็ไม่ได้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ผู้ที่ขีดเขียนโชคลาภหรือโชคร้ายของคุณเป็นจิตใต้สำนึกที่เป็นตัวกำหนดเงื่อนไขของโลกคุณ คำกล่าวโดยเนวิล ก็อดดาร์ด คุณเคยเกิดความรู้สึกเหมือนว่าทิศทางของชีวิตเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมบ้างหรือไม่ วันนี้ฉันจะเปิดเผยให้คุณได้เห็นว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงการรับรู้และเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณโดยสิ้นเชิงได้อย่างไร เมื่อหลายปีก่อน ตัวของฉันได้เริ่มต้นการเดินทางเพื่อพัฒนาตัวเอง และมันได้นำพาฉันไปสู่การตระหนักรู้ที่น่าประหลาดใจ เพื่อที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้อย่างแท้จริง ฉันนั้นจำต้องปรับเปลี่ยนส่วนที่ลึกที่สุดของจิตใต้สำนึกของตัวเองเสียก่อน และเมื่อทำได้ชีวิตก็จะเปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์ มีองค์ประกอบสองอย่างที่จำต้องสอดคล้องกันอย่างลงตัว จึงจะสามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างลึกซึ้ง ในคลิปวิดีโอนี้ ฉันจะมอบกุญแจอันทรงพลังทั้งสองนี้ให้แก่คุณ มันเป็นเทคนิคก้าวล้ำที่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน ซึ่งไม่ใช่เทคนิคโดยทั่วๆไป แต่เป็นวิธีการเขียนโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณขึ้นมาใหม่ เป็นสิ่งซึ่งฉันได้ขัดเกลาผ่านทางการค้นคว้าและประสบการณ์ในการใช้ส่วนตัวเป็นระยะเวลาหลายปี โดยวิธีการที่คุณจะได้ฟังต่อไป คุณจะไม่ใช่เพียงแค่การได้เรียนรู้ทักษะ แต่คุณสามารถเริ่มต้นการเดินทางเพื่อการเป็นผู้เชี่ยวชาญในตัวตนภายใน รวมทั้งเปลี่ยนแปลงทุกพื้นที่ในชีวิตของคุณได้อย่างสิ้นเชิง คุณอาจสงสัยว่า แล้วฉันจะสามารถเปลี่ยนแปลงความปรารถนาที่ล้ำลึกที่สุด ให้กลายมาเป็นความจริงได้อย่างไร ก่อนอื่นเรามาค้นพบความลับที่สำคัญในเรื่องการใช้จิตดลบันดาลเสียก่อน มันเรียบง่ายกว่าที่คุณคิด และทุกอย่างก็เริ่มต้นขึ้นภายในตัวเรา ความคิด อารมณ์ และความเชื่อของเรา ไม่ใช่สิ่งที่จะหายวับไปในเวลาชั่วครู่ในใจของเราเท่านั้น แต่มันคือเมล็ดพันธุ์แห่งความเป็นจริงในอนาคตของเราด้วย ลองนึกภาพจิตใต้สำนึกของคุณเป็นดั่งดินที่อุดมสมบูรณ์ ทุกความคิด ทุกอารมณ์ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกลงไปในดินนี้ แต่นี่คือกุญแจสำคัญ และเป็นสิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจในเรื่องของกระบวนการใช้จิตดลบันดาล นั่นก็คือ วิธีการที่คุณปลูกเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ ความเอาใจใส่ ความตั้งใจที่เราได้ใส่ลงไป จะเป็นตัวกำหนดว่า มันจะงอกงามกลายเป็นความจริงอันงดงาม หรือจะยังคงถูกฝังไว้ เป็นเพียงแค่ความฝันที่ไม่บรรลุผลใดๆ วิธีการที่เราใช้จิตดลบันดาลนั้น เชื่อมโยงอย่างซับซ้อนกับพลังแห่งความคิด อารมณ์และความเชื่อของเรา ณ ที่นี้ฉันจะแนะนำคุณเกี่ยวกับวิธีการหว่านเมล็ดพันธุ์เหล่านี้อย่างชำนาญในจิตใต้สำนึกของคุณ ในแบบที่มันสามารถยอมรับข้อมูลนี้ได้อย่างง่ายดายจนทำให้ความปรารถนาของคุณได้กลายเป็นประสบการณ์ในความเป็นจริงได้ มีทฤษฎีที่เป็นที่ถกเถียงกันโดยการนำเสนอว่า ความเป็นจริงของเราเป็นสิ่งที่สะท้อนรูปแบบของจิตใต้สำนึกในจิตใจที่สะท้อนกลับมาหาเรา ไม่ใช่เพียงแค่สิ่งที่เราคิดหรือความเชื่ออย่างมีสติ แต่ยังรวมถึงสคริปต์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของจิตใจด้วย มีนักคิดที่มีชื่อเสียงมากมาย ตั้งแต่นักปรัชญาโบราณ ไปจนถึงนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ที่มีแนวคิดในทำนองเดียวกันนี้ แต่กลับถูกกีดกันหรือถูกเพิกเฉยด้วยแนวคิดกระแสหลัก ทฤษฎีนี้ได้ท้าทายให้เรามองข้ามสิ่งที่ผิวเผิน เพื่อที่จะทำการสำรวจและปรับแต่งสคริปต์ที่ซุกซ่อนอยู่ในใจของเรา เป็นการปลดล็อกในระดับของการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลที่ส่วนใหญ่ไม่เคยตระหนักมาก่อนเลยว่ามันเป็นไปได้ เมื่อพิจารณาในเรื่องนี้ ทุกๆความคิดที่คุณเฝ้าทนุถนอม ทุกความเชื่อที่คุณยึดมั่น และทุกอารมณ์ที่ผ่านตัวคุณ ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ แต่มันคือสถาปนิกของความเป็นจริง ที่สร้างโลกที่คุณอาศัยอยู่ทุกๆวัน โลกภายในของเราเป็นสิ่งที่กำหนดประสบการณ์ภายนอกของเราอย่างแม่นยำที่น่าทึ่ง และสิ่งนี้ได้แสดงออกด้วยการถูกบันทึก และถูกทำซ้ำๆอย่างถูกต้องและโดยเจตนา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เรามาเจาะลึกถึงหัวใจของแนวคิดด้วยการพูดคุยกันถึงการนิยามตัวเอง Self Concept หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าเป็นการนิยามตนเอง การนิยามตนเองเป็นแนวคิดที่ทรงพลังของการที่คุณมองตัวคุณเอง และเป็นวิธีการที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ต่อโลก มันเป็นแพ็กเกจทั้งหมดของตัวตนที่คุณสร้างขึ้น จากความนับถือตนเอง ความเชื่อ ประสบการณ์และการรับรู้สิ่งต่างๆ มันคือการที่คุณบรรยายเรื่องราวของตัวคุณ ซึ่งหากสิ่งนี้ถูกบดบังด้วยความสงสัย ความกลัว หรือสิ่งที่เป็นด้านลบ มันจะทำหน้าที่เป็นเสมือนกำแพง ที่มาเป็นตัวกำจัดศักยภาพของคุณ ขัดขวางจิตดลบันดาลและความปรารถนาด้วย โดยพื้นฐานแล้ว ความเชื่อของเราเป็นสิ่งที่กำหนดวิธีการที่เรากระทำและตอบสนองต่อชีวิต คำถามที่ต้องถามตัวเองก็คือ คุณยินดีที่จะสละชีวิตที่คุณต้องการอย่างแท้จริง เพียงเพราะความเชื่อและเรื่องราวเก่าๆที่เคยฉุดรั้งคุณเอาไว้หรือไม่ และจะเกิดอะไรขึ้น หากคุณสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้เป็นอย่างมากและอย่างรวดเร็วด้วย จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าการนิยามตนเองกลายเป็นแหล่งพลังงานอันเข้มแข็งที่เป็นไปในแง่บวกและช่วยเสริมพลังคุณ ซึ่งทันใดนั้นก็เหมือนกับการเปิดประตูแห่งความเป็นไปได้ไร้ที่สิ้นสุด ความปรารถนาของคุณจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ดูเหมือนห่างไกลอีกแล้ว และมันได้เริ่มก่อตัวเป็นรูปเป็นร่าง ความรู้สึกต่างๆที่ถูกกระตุ้นของคุณจะไม่ได้เป็นตัวครอบงำชีวิตของคุณอีกต่อไป คุณควบคุมมันได้ ซึ่งจากพื้นที่นี้คุณได้เปลี่ยนแปลงความฝันของตัวเองให้กลายเป็นจริง ในขณะที่การทำความเข้าใจถึงพลังของการนิยามตนเองได้อย่างกระจ่างชัดแล้วก็ตาม แต่การเปลี่ยนแปลงมันกลับเป็นอีกเรื่อง การพูดนั้นมันง่ายกว่าการกระทำเสมอ เพราะว่าสคริปต์ที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ตัว เนื่องจากมันเป็นโปรแกรมอัตโนมัติเริ่มต้นของเรา การเปลี่ยนแปลงเรื่องราวที่ฝังแน่นว่าเราเป็นใคร ไม่เพียงแต่ต้องอาศัยความพยายามเท่านั้น แต่มันยังรวมไปถึงความแม่นยำและทักษะอีกด้วย เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง แนวความคิดเรื่องการนิยามตัวเองที่มีอยู่จำต้องได้รับการหล่อหลอมอย่างรอบคอบและอย่างระมัดระวัง โดยทำให้มันกลายเป็นผลงานชิ้นเอกที่เราปรารถนาที่จะเป็น กระบวนการนี้เรียกร้องมากกว่าแค่การคิดปรารถนา หรือการใช้ความพยายามแบบสบายๆ มันจำต้องใช้ทักษะเฉพาะอย่างทุ่มเทเพื่อการปรับเปลี่ยนและปรับปรุงเรื่องเล่าภายในตัวตนของเรา ตอนนี้เรามาค้นพบพลังของสภาวะภายในที่ไม่อาจปฏิเสธได้ แทนที่จะเป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น แนวคิดเหล่านี้สามารถทำความเข้าใจได้โดยเริ่มต้นจาก สภาวะภายใน ซึ่งคือจุดเริ่มต้นของการใช้กระแสการใช้จิตดลบันดาลทั้งหมด ด้วยการทำความเข้าใจและหล่อหลอมโลกภายใน เราจะสามารถเขียนแนวคิดของตัวเองขึ้นมาใหม่ ในลักษณะที่จิตใต้สำนึกสามารถเข้ามามีส่วนร่วมกับการวางรากฐานของชีวิตได้ มันจะไม่เป็นเพียงการถูกติดป้ายกำกับว่าเป็นความหวังหรือความฝันเท่านั้น แต่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ปรากฏออกมาสู่การเป็น ผ่านทางการจัดเรียงของสภาวะภายในกับการกระทำภายนอกและความปรารถนาของเรา เนวิล ก็อดดาร์ดพูดไว้อย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องนี้จากการบรรยายของเขาที่ชื่อว่าเหรียญแห่งสวรรค์และในหนังสือชื่อปลุกจินตนาการเขาได้กล่าวไว้ว่า สังเกตการพูดภายในของคุณและจดจำเป้าหมายดูว่ามันตรงกันหรือไม่ การพูดภายในของคุณนั้นตรงกับสิ่งที่คุณพูดออกมาด้วยการออกเสียงว่าคุณได้บรรลุเป้าหมายแล้วหรือไม่ คำพูดภายในและการกระทำของแต่ละคนจะดึงดูดสภาพชีวิตของเรา ผ่านการสังเกตตัวเองอย่างไม่วิพากษ์วิจารณ์ในการพูดภายในของคุณคุณจะพบว่าคุณอยู่ที่ไหนในโลกภายใน และจุดที่คุณอยู่ในโลกภายในคือสิ่งที่คุณอยู่ในโลกภายนอก คุณจะกลายเป็นคนใหม่ทุกครั้งที่เมื่อไหร่ก็ตามอุดมคติและคำพูดภายในได้ตรงกัน เพียงแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวคุณคนใหม่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ วิสัยทัศน์อันลึกซึ้งของคำพูดจากเนวิล ก็อดดาร์ดโดยเฉพาะประโยคที่ว่าจุดที่คุณอยู่ในโลกภายในคือสิ่งที่คุณอยู่ในโลกภายนอกได้ตอกย้ำถึงแก่นแท้ของกระบวนการจิตดลบันดาลของเรา เพื่อดลบันดาลสิ่งที่เราปรารถนาบทสนทนาภายในสิ่งที่เราบอกตัวเองเกี่ยวกับว่าเราเป็นใครอะไรคือสิ่งที่เราคู่ควรต่อการได้รับ และสิ่งที่เราสามารถบรรลุได้จะต้องตรงกับความเป็นจริง หากมีสิ่งใดที่ไม่ตรงกันมันจะขาดความสอดคล้องก็สามารถมาขัดขวางจิตดลบันดาลเป้าหมายของเรา แต่มันยังลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น กุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพในการดลบันดาลอย่างเต็มที่อยู่ในการประสานโลกภายในของความคิดคำพูดความเชื่อและความรู้สึกกับการกระทำภายนอกและประสบการณ์ภายนอกที่สอดคล้อง มันไม่ใช่เพียงแค่ความคิดปรารถนาแต่มันยังเกี่ยวข้องกับการพยายามอย่างมีสติเพื่อปลูกฝังสภาวะภายในอันสอดคล้องกับชีวิตที่เราปรารถนาที่จะมีประสบการณ์ โดยการบรรลุภาพลักษณ์ของการนิยามตัวเองทั้งหมดซึ่งคำว่าทั้งหมดนี้คือกุญแจสำคัญ เพราะการนิยามตนเองมีอยู่หลายชั้น เราสร้างเวทีสำหรับความปรารถนาของเราให้กลายเป็นจริงในโลกความเป็นจริงทางกายภาพอย่างรวดเร็ว เรามาลงลึกในรายละเอียดกันว่าทั้งสองสิ่งที่ว่านั้นมีอะไรบ้างในรูปแบบที่เรียบง่ายที่สุดทั้งสองอย่างนี้จะต้องตรงกันเพื่อที่ความเป็นจริงจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงและเพื่อให้คุณได้ดลบันดาลสิ่งที่คุณปรารถนาได้ จากคำพูดของเนวิลในหนังสือชื่อปลุกจินตนาการและในหนังสืออีกเล่มชื่อเป็นในสิ่งที่คุณปรารถนาได้กล่าวไว้ว่า ตอนนี้คุณจะเข้าใจว่าคนโบราณมีความฉลาดมากแค่ไหน ในตอนที่เขาบอกเราไว้ในเฮอร์เมติกา มีของขวัญอยู่สองสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่มนุษย์เพียงผู้เดียวและไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอื่นๆสองสิ่งที่ว่านั้นก็คือ จิตใจและคำพูด และของขวัญจากจิตใจและคำพูดนั้นเทียบเท่ากับความเป็นอมตะ หากมนุษย์ใช้ของขวัญนี้ได้อย่างถูกต้อง เขาจะไม่มีอะไรแตกต่างไปจากผู้ที่เป็นอมตะเลย และเมื่อเขาได้ออกจากร่าง จิตใจและคำพูดจะเป็นผู้นำทางของเขา และด้วยสิ่งเหล่านั้นเขาจะถูกพาไปสู่กองทัพของเหล่าทวยเทพ และดวงวิญญาณที่ได้บรรลุถึงความปิติ ณ ที่นี้สิ่งที่เนวิลหมายถึงก็คือ ภูมิปัญญาโบราณจากเฮอร์เมติกาเพื่อเน้นถึงของขวัญพิเศษสองอย่างที่มอบให้กับมวลมนุษยชาติ จิตใจซึ่งตีความได้ว่าเป็นความสามารถของเราในการใช้จินตนาการ และคำพูดดังที่เขากล่าวไว้ว่าของขวัญเหล่านี้มิใช่แค่ความสามารถที่เรามีเท่านั้น แต่มันยังเป็นกุญแจสู่การปลดล็อกอาณาจักรที่คล้ายคลึงกับความเป็นอมตะ เมื่อมันถูกนำมาใช้ได้อย่างถูกต้อง จินตนาการและคำพูดจะช่วยยกระดับบุคคล เขาจะสามารถปรับเปลี่ยนการนิยามตนเอง และสอดคล้องกับพลังการสร้างสรรค์ภายใน จินตนาการและจิตใจคือที่ที่ทุกๆอย่างเริ่มต้น มันคือบ้านเกิดของความปรารถนาและแรงบันดาลใจของเรา เป็นที่ที่เราสร้างวิสัยทัศน์และความฝันของเรา คำพูดนั้นในทางกลับกัน มันคือวิธีการที่เราให้เสียงกับการนิยามตนเอง และวิสัยทัศน์ของเราที่หล่อหลอมความเป็นจริง จินตนาการและคำพูด ทั้งสองสิ่งนี้ได้สร้างคู่หูที่ทรงพลังในการใช้จิตดลบันดาล ซึ่งทำงานอย่างสอดประสานกัน จินตนาการของเราบ่มเพาะความเป็นไปได้ และคำพูดนั้นเรียบเรียงและยืนยันความเป็นไปได้เหล่านี้ โดยเปลี่ยนมันให้กลายเป็นประสบการณ์ของเรา สองสิ่งนี้จำเป็นต้องตรงกัน เพื่อให้สิ่งที่คุณต้องการที่จะดลบันดาลให้ปรากฏออกมาในประสบการณ์ทางกายภาพของคุณ สิ่งที่คุณจินตนาการถึงอนาคตของคุณ จะต้องกลายเป็นวิธีการคิดและวิธีการพูดอย่างเป็นธรรมชาติ ที่เกี่ยวกับตัวคุณเองทั้งภายในและภายนอก ดังนั้นจงใช้เวลาสักครู่เพื่อไตร่ตรองคำถามสำคัญนี้ คำพูดของคุณทั้งสิ่งที่คุณพูดกับตัวเอง และสิ่งที่คุณได้แบ่งปันกับผู้อื่นนั้น มันสะท้อนถึงความฝันและวิสัยทัศน์ของคุณหรือไม่ แล้วอย่างนี้ล่ะ วิสัยทัศน์และเป้าหมายที่อยู่ลึกที่สุดของคุณ เติมเต็มคุณด้วยความสุขและความตื่นเต้นหรือไม่ แล้วคุณได้แสดงความกระตือรือร้นและสิ่งที่เป็นบวกในการสนทนาประจำวันและการพูดกับตัวเองของคุณบ้างไหม เมื่อคุณไม่ได้อยู่ในสภาวะของความฝันแห่งความเป็นไปได้ คุณได้พูดในชีวิตประจำวันและมีปฏิสัมพันธ์ราวกับว่าคุณได้เป็นในสิ่งที่ปรารถนา หรือได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนาที่จะมีประสบการณ์หรือไม่ หากคำตอบคือไม่ใช่ นั่นแสดงว่าการนิยามตนเองของคุณกำลังเปิดเผยตัวเองให้คุณเห็น และมันคือการนิยามตนเองอย่างแท้จริง ที่กำลังกำหนดสิ่งที่คุณดลบันดาล และสิ่งที่คุณมีประสบการณ์ในชีวิตของคุณ เมื่อความเป็นจริงในปัจจุบันไม่ได้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ การพูดกับตัวเองและพูดถึงชีวิตในแง่บวก อาจเป็นสิ่งที่มีความท้าทายได้ และนี่คือจุดที่การสร้างการนิยามตนเองในแบบใหม่ สามารถเข้ามามีบทบาทได้ การนิยามตนเองจะต้องสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และเป้าหมายของเรา เพื่อที่มันจะได้กลายมาเป็นประสบการณ์ของความเป็นจริง แล้วคุณจะยึดมั่นอยู่ในกรอบความคิดเชิงบวกต่อไปได้อย่างไร เมื่อสิ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่รอบตัวในตอนนี้มิได้สอดคล้องกับความปรารถนาของคุณเลย เมื่อคุณได้ทำให้วิสัยทัศน์ที่คุณปรารถนากลายมาเป็นวิธีการที่คุณคิด และวิธีการที่คุณพูดแบบอัตโนมัติ จนกระทั่งจิตดลบันดาลได้ปรากฏขึ้นมา มันคืองานภายใน 100% และคุณมีทุกสิ่งในตัวคุณที่สามารถทำเช่นนั้นได้ ตามที่ได้สัญญาไว้ ฉันจะให้คำแนะนำแก่คุณ ผ่านทางกระบวนการที่จะช่วยคุณรับมือกับความท้าทายนี้ และเขียนการนิยามตนเองขึ้นมาใหม่ ในแบบที่ทรงพลัง ที่สามารถสอดคล้องกับชีวิตที่คุณต้องการสร้าง และสอนวิธีการเชื่อมโยงมันเข้าสู่จิตใต้สำนึก ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อที่ว่ามันจะได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติและอย่างง่ายดาย เรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนที่ 1 คือการนิยามวิสัยทัศน์และสภาวะที่คุณปรารถนา การมีความชัดเจนในสิ่งที่คุณกำลังสร้างนั้นค่อนข้างเป็นสิ่งมาตรฐานทั่วไป แต่เรามาเพิ่มเติมกันอีกนิด ด้วยการเขียน1ประโยคหรือ2ประโยคเพื่อบรรลุเป้าหมาย ในขณะที่คุณทำแบบนั้น คุณจำต้องระบุสภาพของจิตใจ และสภาวะอารมณ์เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์นี้ได้ ทั้งสองสิ่งนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญของแบบฝึก ซึ่งหากคุณมีปัญหาในเรื่องนี้ ก็จงหาใครสักคน คนคนนั้นที่สามารถทำให้เป้าหมายนี้ปรากฏขึ้นมาแล้ว จากนั้นก็จงเขียนออกมาอย่างสุดความสามารถว่า สภาพจิตใจและอารมณ์ที่โดดเด่นของพวกเขาคืออะไร ตัวอย่างเช่น ความมั่นใจ ความสมบูรณ์ ความเบิกบาน ความสุขโดยรวมทั้งหมด ขั้นตอนที่ 2 การเขียนสคริปต์วิสัยทัศน์ การเขียนสคริปต์วิสัยทัศน์ค่อนข้างแตกต่างไปจากแค่การจดบันทึก คุณจะต้องสร้างสคริปต์ที่อธิบายอย่างชัดเจนว่า คุณใช้ชีวิตตามวิสัยทัศน์ได้อย่างไร สคริปต์นี้ควรมีรายละเอียดทางประสาทสัมผัสรวมอยู่ด้วย เป็นสิ่งที่คุณเห็น ได้ยิน และรู้สึก และการใช้คำพูดย้ำจิตเชิงบวก ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของคุณ นั่นคือสิ่งที่เป็นคำอธิบายทั่วไปในการเขียนสคริปต์ แต่เราจะก้าวไปสู่อีกระดับด้วยรูปแบบของภาษาเฉพาะ รูปแบบภาษาที่ใช้ในการเขียนสคริปต์ของคุณจำเป็นต้องมีคำสั่งและความเชื่อเชิงบวกในแบบเฉพาะ เพื่อที่มันจะได้ฝังลงสู่จิตใต้สำนึกของคุณ คุณอาจต้องย้อนกลับไปยังขั้นตอนที่1ที่คุณได้ระบุสภาพจิตใจและสภาวะอารมณ์ที่จำเป็นต่อการดลบันดาลเป้าหมายของคุณ ดังนั้นประโยคเช่น เมื่อฉันเห็นตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันมั่นใจและมีความสามารถอย่างลึกซึ้ง ประโยคประเภทนี้สามารถนำมาใช้เพื่อการสร้างจินตภาพ และปลูกฝังคำสั่งเพื่อเสริมสภาวะที่คุณปรารถนาได้ รูปแบบของภาษาสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการคิดของสมอง และนิสัยการพูดได้อย่างทรงประสิทธิภาพ อันจะส่งผลต่อกระบวนการคิดของจิตใต้สำนึก และเป็นสิ่งที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ ในการทำให้คำพูดภายใน และคำพูดภายนอกของคุณ มีความสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และความปรารถนา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ได้ข้ามพ้นส่วนหนึ่งของจิตใจ ที่วิพากษ์วิจารณ์ และการคิดวิเคราะห์ของจิตใจ การพูดโดยตรงสู่จิตใต้สำนึก อันส่งผลกระทบต่อรูปแบบความคิด และคำพูดที่ยั่งยืน ต่อไปนี้คือตัวอย่างเพิ่มเติมบางส่วน ของการฝังรูปแบบภาษาเหล่านี้ลงในสคริปต์ของคุณ เมื่อฉันได้สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกที่ได้เกิดขึ้นในชีวิต ฉันประหลาดใจว่าพวกมันเข้ามาหาฉันได้อย่างง่ายดายเพียงใด เมื่อฉันยอมรับการเดินทางในครั้งนี้ ฉันก็ตระหนักว่าตัวของฉันนั้นมีความสามารถมากเพียงใด ขณะที่ฉันอ่านข้อความนี้ ฉันรู้สึกถึงความมั่นใจที่เติบโตขึ้นภายในตัวเอง โดยสังเกตว่ามันรู้สึกเป็นธรรมชาติมากเพียงใด เมื่อฉันจินตนาการเห็นตัวเองบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ ฉันรู้สึกได้ถึงความภาคภูมิใจและการประสบความสำเร็จ เมื่อฉันได้เปิดประตูไปสู่อนาคตและเดินผ่านเข้าไป ฉันรู้สึกถึงพลังและรู้สึกอุดมสมบูรณ์มากมาย เมื่อฉันอ่านสิ่งนี้ ฉันก็ประหลาดใจว่าฉันสามารถใช้ภาษาในเชิงบวกได้อย่างง่ายดายเพียงใด และฉันประสบความสำเร็จได้มากแค่ไหน ขั้นตอนที่ 3 การตอกย้ำสภาวะอารมณ์ หรือ anchoring ในสภาวะที่ผ่อนคลาย ให้อ่านสคริปต์ที่เขียนไว้ทุกวัน ฉันแนะนำให้คุณทำเป็นอย่างแรกเมื่อตื่นนอนขึ้นมาในตอนเช้า และทำเป็นอย่างสุดท้ายก่อนที่จะนอนหลับไป ในเวลาที่จิตใต้สำนึกของคุณมีความง่ายที่สุดในการปลูกฝัง เมื่อคุณทำสิ่งนี้ มันสำคัญที่คุณจำต้องจดจ่อในสิ่งที่กำลังอ่าน และจินตนาการถึงฉากต่างๆอย่างชัดเจนกระจ่างชัด รวมทั้งรู้สึกถึงอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับมันด้วย ขั้นตอนต่อไปก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน คุณจำต้องสร้างการตอกย้ำสภาวะทางอารมณ์ การทำเช่นนี้คือการเลือกการกระทำทางกายภาพใดๆก็ได้ เช่น คุณอาจเอานิ้วโป้งและนิ้วชี้ของคุณมาแตะเข้าด้วยกัน คุณสามารถทำแบบนี้ได้ในขณะที่สัมผัสถึงสภาวะอารมณ์เชิงบวก ขณะที่คุณกำลังอ่านสคริปต์ของตัวเองอยู่ และสามารถทำการตอกย้ำสภาวะอารมณ์นี้ได้ ในตอนที่รู้สึกปิติหรือมีความสุขที่สุด ราวกับสภาวะอารมณ์ของคุณได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดแล้ว สิ่งนี้จะสร้างการตอกย้ำสภาวะอารมณ์ที่คุณสามารถใช้เพื่อกระตุ้นความรู้สึกนี้ได้ในภายหลัง ขั้นตอนที่ 4 สร้างความสอดคล้องและปรับเปลี่ยนมุมมอง ตรวจสอบความคิดและคำพูดของคุณบ่อยๆ กับสคริปต์ที่คุณได้เขียนไว้ และถามตัวเองว่ามันสอดคล้องกันหรือไม่ เมื่อคุณสังเกตเห็นความคิดหรือคำพูดเชิงลบ ก็ให้ปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ อย่างมีสติ และใช้ท่าทางที่คุณได้เลือกไว้ เพื่อการตอกย้ำสภาวะอารมณ์ เป็นการเรียกคืนสภาวะอารมณ์เชิงบวกที่มาจากสคริปต์ของคุณ เมื่อตัวคุณมีอารมณ์เชิงบวกที่ถูกดึงขึ้นมาแล้ว ก็ให้แก้ไขรูปแบบความคิดและคำพูดของคุณให้ตรงกับแง่บวกในสคริปต์ของตัวเอง มันจะสามารถทำได้ง่ายๆ หากคุณปลูกฝังรูปแบบของภาษาในขณะที่อ่านสคริปต์และใช้การตอกย้ำทางอารมณ์ได้อย่างถูกต้อง มันจะเป็นกระบวนการแบบอัตโนมัติที่เกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกของคุณ ขั้นตอนที่ 5 การปฏิบัติและการใคร่ครวญอย่างสม่ำเสมอ จงมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามแนวทางนี้ทุกวัน ความสม่ำเสมอเป็นกุญแจสำคัญที่จะปรับสมองของคุณ และทำให้จินตนาการกับคำพูดของคุณเกิดความสอดคล้องกันได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงจะใช้ได้ผล เทคนิคนี้ไปไกลกว่าการใช้จิตดลบันดาลแบบดั้งเดิม ด้วยการโปรแกรมรูปแบบของจิตใต้สำนึกใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการผสมผสานระหว่างการสร้างจินตภาพและการตอกย้ำทางอารมณ์ เป็นภาษาที่จิตใต้สำนึกนำมาใช้ในการสร้างรูปแบบอัตโนมัติขึ้นมาใหม่ ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้น แต่มันเป็นการปฏิบัติที่สะท้อนในการเดินทางของฉัน รวมทั้งการเดินทางของลูกค้าฉันอีกจำนวนมาก ด้วยการใช้สิ่งนี้อย่างต่อเนื่อง ฉันได้ประสบกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของบทสนทนาภายใน และชีวิตภายนอกของฉัน ก็สอดคล้องกันได้อย่างกลมกลืนกับเป้าหมายที่มีอยู่ เรื่องราวความสำเร็จส่วนตัวของฉัน ถือเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังการนิยามตนเอง และโดยที่เทคนิคเหล่านี้เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลัง อันสามารถปรับเปลี่ยนความคิด ความรู้สึก คำพูดที่ฉันใช้เกี่ยวกับตัวเอง และชีวิตของฉัน ก็ได้สะท้อนออกมากลายเป็นสิ่งที่ฉันเฝ้าจินตนาการมาตลอดเช่นเดียวกัน กระบวนการเดียวกันนี้จะทำให้คุณสร้างการเปลี่ยนแปลงทางจิตที่ทรงพลังมากจนสามารถปรับเปลี่ยนโลกภายในและโลกภายนอกของคุณให้สอดคล้องกันได้อยู่ตลอดไป ผลก็คือความปรารถนาอันลึกซึ้งที่สุดของคุณจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ความคิดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่มันจะกลายเป็นความเป็นจริงที่คุณสามารถจับต้องได้ต่อไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับฝากกด Subscribe เพื่อกลับมาติดตามรับชมรับฟังคลิปใหม่ได้ในทุกๆวันแล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ